พูดถึงงานวันนี้หนึ่งค่ะเจมส์ครบรอบห้าปี The Nine ค่ะ
ครับก็ต้องครบรอบ ห้า ปี The Nine Center พระรามเก้านะครับต้องบอกว่าเป็นการครบรอบที่ผมว่า อย่างส่วนตัวผมเองผมได้มา The Nine บ่อยมากก็ยินดีกับ The Nine ก็ดีใจกับ The Nine ที่มาถึงวันนี้มาได้แล้วก็แบบคนมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นตลอดเรารู้ว่าเราเป็นคนลูกค้าเราแบบทุกครั้งที่มาแบบที่จอดรถหายากมากต้องดีใจกับ The Nine ครับแล้วขอให้ The Nine น่ารักแล้วก็มีคนมาอย่างนี้ตลอดไปครับผม
อย่างเรามาออกงานวันนี้มาเขาเรียกว่าก็ไม่ได้ติดเดินทางสะดวกมากแต่ว่าแฟนคลับก็มาเหนียวแน่น
ใช่งานวันนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับแล้วก็เขาจัดกิจกรรมดีมากครับผมเป็น The Nine Fabulous Five Anniversary นะครับก็เขาจะมีแบบมีโชว์แล้วมีอีกหลายวันด้วยครับไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นที่ที่มาใกล้มาง่ายแล้วก็ ครบทุกอย่างเลยครับผมเวลามาที่นี่ได้หมดทุกอย่างธนาคารกินข้าวอะไรก็ว่าไปชิลกับเพื่อนได้หมดเลยครับผม
ละครละครตอนนี้ถ่ายสองเรื่องเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ถ่ายละครสองเรื่องก็สนุกดีครับจันทร์อังคารพุธเราเป็นคนหนึ่งพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เราเป็นอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ได้เป็นคุณอลังกับ คิมในในหนึ่งอาทิตย์ก็มันดีครับบางทีก็ลืมเป็นตัวเองบ้าง แต่ก็โอเคครับมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เป็นการทำงานที่ อาจจะต้องใช้ความตั้งใจความพยายามแล้วก็สติมากกว่าเดิมครับผม
ก็คือตอนนี้เทคิวให้กับงานละครเป็นหลักก่อนใช่ไหมครับยังไม่
คือใช่ครับคือจริงๆเราเทคิวให้ละครมาตลอดแล้วละครเป็น priority หลักแต่ว่าเมื่อก่อนเราถ่ายแค่เรื่องเดียวใช่ไหมครับตอนนี้เราถ่ายสองเรื่องเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบยิ่ง ตั้งใจแล้วแบบต้องแบบ ทำให้เต็มที่มากขึ้นมากกว่าเดิมครับเพราะว่าสองเรื่องก็ถามว่ายากไหมก็ก็ยากอยู่ครับเราก็เป็นครั้งแรกที่เราได้รับสองเรื่องด้วยก็เลยต้องตั้งใจให้ดีๆครับผม
อย่างแบบว่าถ่ายสองเรื่องด้วยแล้วก็ต้องเรียนไปด้วยมันค่อนข้างหนักนะคะ
หนักไหมล่ะครับก็อาจจะมีอะไรให้ทำมากกว่าเดิมแต่เรียนคือเราก็ด้วยคำนี้เรียนปอโทครับมัน การที่เราต้องไปเข้าเรียนอะไรอย่างนี้มันก็จะน้อยกว่าปอตรีใช่ไหมครับ attendance อย่างเงี้ยก็จะน้อยกว่าปอตรีเพราะฉะนั้นเราก็เราก็แบ่งเวลาได้ดีขึ้นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถ่ายละครได้มากขึ้นครับผม
มีเครียดไหมครับเพราะว่าการถ่ายละครเนี่ยเราต้องแบ่งเวลาไปเรียนเสาร์อาทิตย์ด้วยอะไร
อ๋อไม่เครียดครับเราทำมาตั้งแต่ปอตรีแล้วปอตรีเครียดกว่าเยอะเลยครับปอตรีต้องเข้าเรียน
ยากกว่า
มากกว่าอาทิตย์ละหลายวันนะครับแล้วเราต้องถ่ายละครด้วยเพราะฉะนั้นการปอโทนี่โอ้สบายเลยครับแต่ว่าปอโทเราต้องจัดการเวลาให้มากขึ้นอะไรเงี้ยต้องตามงานกลุ่มต้องทำงานกลุ่มให้มากขึ้นทำ research อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากไปอีกแบบนึงครับ
อย่างปอโทเนี่ยอย่าง
จัดเวลาค่อนข้างดีครับจัดเวลาดีต้องขอบคุณทางผู้จัดการทางทีมพี่เอที่ช่วยช่วยจัดตารางเรียนกับตารางงานของผมให้เขาล็อกได้อย่างเต็มที่ครับแล้วก็ยังมีเวลาได้พักผ่อนด้วยครับผม
อย่างสัปดาห์หนึ่งนี้เจมมีแบ่งเวลาไปเรียนยังไงบ้างครับ
ก็ เขาจะเรียนปอโทจะเรียนแค่เสาร์อาทิตย์นะครับแต่อยู่ที่ว่าเทอมนี้เราจะลงมากลงน้อยอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่งานที่เราต้องทำครับซึ่งปริญญาโทผมไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการเรียนที่ต้องรีบจบมันเป็นการเรียนที่เราเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ connection ให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเองครับผม
แสดงว่าเราเรามีเกณฑ์อาจจะจบไม่พร้อมเพื่อนถูกไหม
เออก็ใช่ครับแต่เราก็ถามว่าเราซีเรียสไหมเราไม่ซีเรียสเพราะว่าผมเชื่อว่าการเรียนมันเป็นอะไรที่แบบเราทำตามที่สิ่งที่เราแบบในในความเร็วของเราแล้วก็ทำทุกอย่างได้พร้อมๆกันจะดีที่สุดครับแต่ก็ไม่ได้ช้าช้าเกินเหตุเพราะยังไงเราก็เรียนอยู่แล้วครับผม
เหมือนเราก็ทำใจไว้ประมาณแล้วว่าอาจจะแบบช้ากว่าเพื่อนนิดๆหน่อยๆ
อ๋อใช่ครับเราทำใจเราทำใจไหมเราก็ไม่ทำใจเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าการที่เราต้องทำงานด้วยเรียนไปด้วยอาจจะช้ากว่านิดนึงครับผมแต่ยังไงก็ ผมก็ยังผมก็บอกกับตัวเองว่าเราก็ยังอายุน้อยอยู่เราก็ไม่ต้องรีบเรียนไปไหนครับผมครับ
วางไว้ประมาณกี่ปีคะเจมส์
โอ้ยอันนี้ผมสองสามปีประมาณนี้ครับแต่ผมก็ยังไม่ confirm แต่เราก็ค่อยๆเรียนไปแล้วทำงานไปด้วยทำให้ทำทั้งสองอย่างให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ให้เอ่อมีอะไรที่มันบกพร่องก็พอแล้วครับ
ว่าช้าแต่ชัวร์
ช้าแต่ชัวร์ก็ถ้าได้เกรดดีๆได้ความรู้ดีๆก็โอเคครับ
แล้วตั้งใจจะรับละครเพิ่มอีกไหมครับเพราะว่ามันเหมือนว่าปีนี้เราเร่งถ่ายไปแล้วปีหน้ามัน on air
อ๋อ ก็ตอนนี้ก็ต้องถามพี่เอทางพี่เอแต่ว่าที่แน่ๆคือก็มีละครเรื่องหนึ่งแล้วปีหน้าที่ที่จองไว้แต่เรายังไม่รู้ว่าจะเปิดกล้องเมื่อไหร่ครับหลังจากจบสองเรื่องนี้เราก็ปีหน้าเราก็เริ่มละครเรื่องใหม่ครับแต่ว่าปีหน้าจะกี่เรื่องอันนี้เรายังเรายังไม่รู้ก็ต้องเอ่อให้ผู้ใหญ่มาบอกอีกทีหนึ่งครับผม
เหมือนช่วงนี้เจมส์จะหายหน้าไปจากงานอีเวนต์แต่ว่าแฟนคลับของเราก็ยังเหนียวแน่นเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ก็ยังติดตามครับจริงๆก็หายหน้าไหมก็ก็ยังมีบ้างครับมีบ้างอยู่แล้วก็ได้เจอกันอยู่แบบเดือนหนึ่งประมาณ สามสี่ ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังได้สนุกสนานตามงานอีเวนท์ที่เขาจัดอยู่ต้องขอบคุณทุกคนที่จัดงานแล้วขอบคุณแฟนคลับที่มาเจอเราเพราะเราก็อยากจะเต็มที่กับทุกงานที่เราทำครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ละคร เอ่อโฆษณาหนังอะไรก็ว่ากันไปครับผม
มี plan จะจัด fan meeting อะไรให้กับแฟนๆไหมครับจะได้ร่วมสนุกกับ
ผมจัดมาแล้วสองปีใช่ไหม fan meeting ก็ถ้าดูเดี๋ยวดูครับว่าปีนี้ถ้าเกิดสมมติมีโอกาสดีๆแล้วก็มีช่วงเวลาที่แบบจัดลงล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะจัดเป็นปีที่สามเหมือนที่จัดมาแล้วสองปีครับผมสนุกมากครับ fan meet ของผมครับสนุกจริงๆครับผม
ภายในปีนี้เรายังไม่ได้ยังไม่ได้มีการ
ยังไม่ได้ plan นะยังไม่ได้ plan ว่าไปที่ไหนแต่ว่าเราก็ตามธรรมเนียมทุกปีก็มักจะมีโอกาสได้จัดครับเดี๋ยวแต่แต่เรื่องการจัดงานส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อให้พี่เอช่วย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 กันคิดช่วยกันดูครับว่าเอ้ยที่ไหนอะไรยังไงเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นธีมยังไงอันนั้นอันนี้ก็แต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันครับ
แฟนๆมีเรียกร้องมาบ้างไหมคะ
เรียกร้องครับเขาก็บอกว่าเอ้ยอยากจะไป fan meet ไปไปไป meeting meet and greet ปีนี้จังเลยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าก็อยากไปเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันยังแค่ครึ่งปีอยู่เลยเรายังบอกไม่ได้ว่าที่ไหนต้องแบบรอปลายปีก่อนถึงจะรู้ครับผม
แต่ว่าสิ้นปีต้องมีแน่นอนสำหรับปีนี้
ก็ อันนี้ผมก็ยัง confirm ไม่ได้เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้คุยกับพี่เอแต่ว่าตามตามธรรมเนียมแล้วตามปกติที่ผ่านมาก็ใช่ครับผม
เจมส์จ๋าเห็นว่าเจมส์มีน้องสาวตอนนี้หลายคนก็จับตามองว่าแบบว่ายังไม่เคยเห็นน้องสาวเจมส์เลยอะไรอย่างนี้ไม่เคยเปิดตัว
อ๋อ คือน้องสาวผมเขาเรียนอยู่ครับแล้วเขาไปเรียนเมืองนอกครับตอนนี้ซึ่งเขาก็ เขา ผมก็ไม่ได้เปิดตัวเพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครสนใจครับแต่ว่าแต่คือน้องสาวผมเขาก็ เขาก็จริงๆผมเองอะยังตามตัวน้องสาวผมยากเลยครับเพราะเขาไปเรียนเขาก็ยุ่งกับการเรียนเขาซะจนแบบเออเราก็แบบยังเด็กอยู่อะครับเราก็ให้เขาแบบใช้ชีวิตของเขาอย่างเต็มที่ครับให้เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาเรียนสิ่งที่เขาอยากเป็นนะครับผม
เออหรือว่าเราแบบห่วงน้อง
จะมีโอกาสได้เห็นไหมครับ
เออ
อะไรอย่างงี้
เจมส์
แบบออก
จะมีโอกาส
หรือเปล่า
รายการ
ได้เห็นน้องไหมครับเอ่ออันนี้เรายังไม่รู้ครับแต่ถ้าเกิด ไปดูไปเจอผมตามห้างตรงนี้ก็น่าจะได้เห็นผมเดินกับแม่กับน้องสาวอยู่เรื่อยๆครับก็ไปเจอกันตรงนั้นได้ครับผมแต่ว่าถามว่าในงานวงการบันเทิงอันนี้ผมเอ่อเราตอบไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เอ่อจุดที่เราจะต้องมาตอบตรงนี้ครับผม
เอออย่างรายการ
จริงๆแล้ว
อันนี้ครับ
สาวพี่เยอะ
เอ่อ ยี่สิบครับกำลังจะยี่สิบครับกำลังจะยี่สิบก็ก็เขาก็กำลังแบบเรียนกำลังแบบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วพอเขาไปเรียนเมืองนอกอย่างเงี้ยเขาก็เราก็ไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็ยังโอเคเพราะรู้ว่าเขาก็ตั้งใจเรียนก็ก็ส่งกำลังใจให้เขาเรื่อยๆครับผม
ยัง
มีครับมีกลับมาเรื่อยๆเวลาเขาเบรกเนี่ยปีหนึ่งพวกเด็กเมืองนอกเขาจะกลับมาปีละครั้งเองครับเรากลับมาก็แบบพาไปเที่ยวพ่อก็จะพาไปเที่ยวเราก็ทำงานไปแต่ก็แต่ก็ดีใจที่เขาเลือกเส้นทางของเขาซึ่งเขาก็เลือกเส้นทางของเขาชัดเจนนะว่าเขาจะไปเรียนแล้วเขาจะไปหาความรู้ที่เมืองนอกก็โอเคครับผม
มีรายการติดต่อแบบว่าแบบตะลุยหรือว่าเปิดตัวครอบครัวเราบ้างไหมคะเจมส์
มีไหมอะครับเคยมีรายการเดียวแต่ว่าเป็นการ์ตูนครับ <laughs> ของพี่แอนนานมากแล้วครับแต่เป็นรูปแบบการ์ตูนครับเท่านั้นเองครับผมใช่นะแต่
จริงๆเราห่วงน้องไหมคะต้องไปเรียนต่างประเทศแล้วเป็นผู้หญิงด้วย
อืม
เราก็เป็นห่วงครับตามภาษาพี่ชายธรรมดาพ่อแม่เราก็เป็นห่วงแต่ว่าน้องสาวผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ ทำอะไรด้วยตัวของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่แล้วครับเราก็แค่อวยพรเขา คอย support เขาธรรมดาแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าผมเชื่อว่าเขาโอเคอยู่แล้วครับผม
อันนี้เราส่งน้องเรียนด้วยไหมคะ
ส่งน้องเรียนไหมก็ช่วยๆกับพ่อแม่ครับผมจริงๆแล้วอันนี้เราก็แบ่งๆกันแล้วก็เป็นอะไรที่เราช่วยกันคิดมากกว่าว่าเอ้ยไปที่ประเทศนี้ไปที่โรงเรียนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่แต่ว่าส่วนเรื่องส่งไหม <laughs> ไม่รู้ต้องถามพ่อแม่